สวัสดีค่ะ มาพบกับ chaba chaba channel อีกครั้งนะคะ วันนี้ ชบาชบามีอะไรจะให้เพื่อนๆท่านผู้ชมได้ชมกันนะคะ เนี่ยค่ะ ยังไงชมคลิปเสร็จแล้ว ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ chaba chaba ได้ทำคลิปใหม่ๆออกมาให้เพื่อนๆ และท่านผู้ชมได้ชมกันนะคะ เดี๋ยวเรามาติดตามกันเลยค่ะ ว่า chaba chaba มีอะไรจะมาให้เพื่อนดูนะคะ วันนี้มีอะไรเยอะแยะไปหมดเลย ที่บ้าน chaba chaba นะคะ เดี๋ยวท่านผู้ชมมาติดตามเลยนะคะ ตามมาเลยค่ะ ยังไงชมคลิปให้จบกันนะคะ ยังไงชมคลิปของ chaba chaba ให้จบกันนะคะ เพื่อนๆท่านผู้ชม หรืออย่างน้อย 3 นาทีขึ้นไปนะคะ เพราะว่าไม่งั้นไม่ผ่านนะคะ ยังไงช่วยๆกันหน่อยนะคะ อยากฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ chaba chaba ด้วยนะคะ กราบขอบพระคุณมากค่ะ มาติดตามชมกันเลยนะคะ ตามมาเลยค่ะ ค่ะ ช่วงนี้เป็นช่วงเทศกาลชูซ็อกนะคะ ของเกาหลีใต้นะคะ ประมาณวันที่ 30 เดือน 9 นะคะ จนถึงวันที่ 2 ที่ 3 เดือน 10 เดือนหน้านะคะ เรามามีของขวัญนะคะ ที่บ้านของ chaba chaba ได้รับมานะคะ ก็มีพวกอาหารเยอะแยะไปหมดเลย เดี๋ยวเพื่อนๆมาชมกันนะคะว่ามีอะไรบ้างนะคะ มาติดตามชมกันเลยค่ะ ของขวัญเทศกาลชูซ็อกนะคะ มีเยอะแยะไปหมดเลย เป็นเซตเป็นกล่องนะคะ นี่คือเซตของทูน่า มีน้ำมันพืช มีทูน่า แล้วก็มีโยรีโคงดัง อย่างพวกนี้ก็คือเป็นซอส เป็นแบบว่าน้ำโยรีคงดังนี่ใช้แทนน้ำตาลนะคะ เพื่อนๆ ก็เป็นจะมีความหวานนะคะ แล้วก็มีคอนคังโยรียูก็เป็นน้ำมันพืชที่ดูแลสุขภาพนะคะ ตัวนี้ก็มีหลายอย่าง คานุนรายูก็เป็นน้ำมันพืชนะคะ แล้วก็มีทูน่า แล้วก็มี เกลือนะคะ เกลือ มีทูน่า มีแฮม มีแฮมนะคะ มีแฮมด้วย มีทูน่าด้วยนะคะ อันนี้ก็เป็นเมลอนนะคะ เมลอน โอ้ เป็นกระสอบเลยค่ะ เมลอนนะคะ บางคนเขาเก็บเอาไว้คู่กับร้านเลย ไม่เน่าไม่เสียง่ายนะคะ เก็บไว้นะคะ เขาบอกว่า โอ้ มันจะทำให้มีเงินทองไหลมาเทมานะคะ อย่างร้านขายยาเนี่ยเห็นเขาประดับเอาไว้เลย ถามเขาเขาบอกว่าเป็นของดี วางไว้จะเรียกเงินเรียกทอง chaba chaba ก็ไม่รู้เหมือนกัน มันเรียกมายังไงนะคะ อันนี้เป็นมันเทศนะคะ มันหวานนะคะ สีเหลืองสีออกส้มๆนะคะ จะหวานหอมอร่อยนะคะ อันนี้มันนะคะ มันเทศนะคะเพื่อนๆ นี่น่าอร่อยมากเลย หวานเหมือนน้ำผึ้งเลย เป็นมันเทศแบบมีแบบน้ำผึ้งเลยค่ะ อันนี้ก็เมลอนนะคะเพื่อนๆ เห็นไหมคะ ของขวัญของชบานี่เป็นข้าวสารอีก 10 กิโล ข้าวสารข้าวใหม่อย่างดีเลย อันนี้ก็เป็นชุดแฮมนะคะ แฮม ทูน่า แล้วก็น้ำมันพืชต่างๆ แล้วจะมีอีกอย่างหนึ่งนะคะ ก็ยังรูปไม่ขึ้น เดี๋ยวก็ตามรูปก็แล้วกันนะคะ อันนี้ก็เป็นทูน่า เป็นน้ำมันนะคะ อันนี้เป็นเครื่องนวด เครื่องนวดแบบไหนก็ไม่รู้ชบาก็ยังไม่เข้าใจนะคะ อันนี้ก็เป็นฮงซัมนะคะ เป็นเครื่องดื่มฮงซัม สีแดงๆเนี่ยค่ะ เห็นไหม อันนี้มีรีโมทด้วยเครื่องนวดนี่ chaba chaba ก็ใช้ยังไม่เป็น ยังไม่รู้มันเป็นแบบไหนนะคะ ต้องให้คุณสาสาธิตให้ดูว่ามันเป็นยังไงนะคะนี่ ได้ของขวัญมาบางทีก็ใช้ไม่เป็นเหมือนกัน เพราะเรายังไม่รู้ว่าจะใช้ยังไงนะคะ ก็มีหลายอย่างเลย หงซัมนี่ก็เป็นอินซัมนะคะ อินซัม อินซัมที่ว่าดูแลสุขภาพนะคะ เป็นซอง กล่องหนึ่งก็จะมีหกซองเนี่ยค่ะ เขาบอกวิธีใช้กันอยู่นะคะ ไอ้เครื่องนวดแบบไหนของเขาก็ไม่รู้นะคะ นวดเพื่อใคร ตรงไหนยังไง chaba chaba ก็ยังไม่เข้าใจ ก็ชอบแต่เซตอาหารนี่แหละค่ะ มีอาหารให้ลูกได้กินนะคะ มีแฮม มีทูน่านี่ค่ะ ของโปรดของเด็กๆเลยนะคะเพื่อนๆ เห็นไหมล่ะคะว่าเทศกาลก็ดีอย่างหนึ่ง มีของให้นะคะ อันนี้เป็นของที่ทำงานของคุณสาเขาได้มานะคะ ส่วนไอ้หงซัมไอ้กล่องแดงๆนี่เป็นของผู้ว่า ของขวัญจากผู้ว่า แต่ชุดแฮมนี่เป็นของชุดที่ทำงานให้ของขวัญมานะคะ เห็นไหมคะ นี่ของผู้ว่านะคะ หงซัมนะคะ สีแดงๆเนี่ยมีอยู่หกกล่องนะคะ เซตหนึ่ง พอดีแบ่งกันไปตรงนั้นตรงนี้ก็เลยเหลืออยู่สองกล่องตรงนี้นะคะ บำรุงสุขภาพดูแลสุขภาพแต่ไอ้เครื่องนวดนี่ชบาใช้ไม่เป็นนะคะเนี่ย เหมือนโบเนี่ยใช้ไม่เป็นไม่รู้จะใช้ยังไงเขาวางยังไง ใช้ยังไงต้องดูอีกทีนึงเขานวดตรงไหนยังไง chaba chaba ก็ยังไม่เคยใช้เลยนะคะเพื่อนๆเนี่ยค่ะชอบชุดนี่แหละชุดอาหารนี่แหละมันชอบมันถูกใจ ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้chaba chabaได้ทำคลิปใหม่ๆด้วยนะคะเพื่อนๆกราบขอบพระคุณเพื่อนๆที่ชมคลิปจนจบ แล้วก็คอมเมนต์ช่วย ให้ คอมเมนต์ให้ด้วยนะคะว่าเป็นยังไงนะคะ ถูกใจกับchaba chabaไหมคะนี่ทูน่านะคะ ทูน่าก็หลายกระป๋องแฮมนี่ก็หลายกระป๋องเลยนะคะ อร่อยเลยล่ะค่ะของเด็กๆชอบผู้ใหญ่ก็ชอบเด็กทานได้ผู้ใหญ่ทานดีเลยนะคะ ขอให้ท่านผู้ชมและเพื่อนๆ ที่ชมคลิปของชบาจนจบนะคะ มีแต่ความสุขความเจริญนะคะ คิดเงินได้เงินคิดทองได้ทองนะคะ ขอให้รวยๆนะคะ สวัสดีค่ะ